กาฐมาณฑุเนี่ยเป็น my dream trip เลย ถ้าหมอไม่ชวนเนี่ย โอ้โห ความฝันพี่สลายเลย To fulfill my dream.
อ๋อต้องเป็น หมอ
ทริปนี้คุณหมอชลธิศจะพาทุกคนไปเปิดดวงตาสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเนปาลทั้งวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและวิวภูเขาหิมาลัยสุดตระการตา โดยได้เลือกเดินทางกับการบินไทยที่มีไฟลท์ตรงจากกรุงเทพ สนามบินสุวรรณภูมิสู่กาฐมาณฑุใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ
This is Thai Airways.
สำหรับคนที่จะไปเที่ยวกาฐมาณฑุนะครับ ถือว่าเป็นเมืองสวรรค์เป็นภูเขาหิมาลัย ใครอยากจะนั่งเครื่องบินการบินไทย ต้องขาไปเนี่ยนะต้องนั่งด้านขวาใช่ไหม มันจะเห็นวิวสวยหมด
ตอนนี้นะคะนั่งอยู่ใน Royal Orchid Lounge นะคะ ห้องนี้ไม่ใช่ห้อง VIP ธรรมดานะคะ แต่เป็น very very VIP เดี๋ยวต้องดูบรรยากาศมีของให้กินนะคะ ที่นั่งก็สบายมากๆ
โดยเฉพาะข้าวต้มมัดนะคะ ถ้าใครเข้ามานะคะ ต้องทานให้ได้นะคะ
ทุกเดือนเราจะมีเมนู Chef of the Month อย่างบริเวณนี้จะเป็นขนมจีนน้ำยาปู plant-based ค่ะ
สั่งกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ แล้วก็เขามีชาไทยด้วยนะคะ แล้วก็เฉาก๊วย เดี๋ยวจะต้องลองดูเลยค่ะ
ไปกาฐมาณฑุประเทศเนปาล
พวกเราไว้ใจการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เราถึงไปเพราะการบินไทยค่ะ
319 นะคะแต่มันอยู่
บรรยากาศตลอดการเดินทางบนเที่ยวบินนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มไปด้วยความสุขมากๆเลยครับ เพราะว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีจากการบินไทย
ใช้เวลาบินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติไตรภูวันเป็นเวลา 2 ชั่วโมง 55 นาที
นอกจากนี้นะครับบนเครื่องบินทางการบินไทยได้มีการเสิร์ฟเมนูสตรีทฟู้ดจากร้านดังของไทยให้ทุกท่านได้ลองทานกันอีกด้วยครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำทุกท่าน อยากจะให้นั่งฝั่งขวาขาไป เพราะจะได้เห็นวิวเทือกเขาหิมาลัยสวยๆแบบนี้จากบนเครื่องบินเลยครับ หลังจากที่เดินทางกันมา 3 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วกับเมืองกาฐมาณฑุ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้เตรียมความพร้อมเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยที่กาฐมาณฑุ บรรยากาศการท่องเที่ยวในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ โดยสถานที่แรกที่เราไปกันนะครับก็คือเมืองปักตะปูนะครับซึ่งเป็นเมืองที่เคยเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ และมีความรุ่งเรืองในอดีต มีชื่อเสียงในด้านการแกะสลักไม้ นอกจากนี้นะครับก็ยังได้พบกับ Himalayan Java Coffee ซึ่งเป็นร้านกาแฟสไตล์กาฐมาณฑุที่มองเห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ได้อย่างสวยงามอีกด้วยครับ ซึ่งผู้ชมนะฮะจะได้ชมกับบรรยากาศของเมืองปักตะปู ชมจัตุรัสปักตะปูที่ประกอบด้วยประตูทองที่มีการแกะสลักงดงามและสมบูรณ์ มีการประดับตกแต่งลวดลายด้วยเทพและเหล่าอสูรต่างๆอย่างละเอียดอีกด้วยครับ ผ่านไปแล้ว1วันสำหรับทริปนี้ครับ เราได้เลือกไปพักผ่อนกันที่เมืองนากากอตเพื่อจะได้ตื่นเช้าขึ้นมา สัมผัสกับบรรยากาศของวิวธรรมชาติที่สวยงาม ดูพระอาทิตย์ขึ้น ท่ามกลางวิวของเขาหิมาลัย และยังสามารถมองเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์ได้อีกด้วยครับ นอกจากวิวพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณที่พักแล้วเราได้เดินทางต่อกันไปอีกนิดนึงเพื่อไปชมทัศนียภาพและเก็บภาพความสวยงามของแสงอาทิตย์ที่สาดส่องตัดกับหิมะขาวนวลที่ปกคลุมเทือกเขาหิมาลัยทอดตัวยาวละเลียดบ่งบอกถึงเส้นขอบฟ้าและพื้นดินของยอดเขาเอเวอเรสต์อันสวยงามมากๆครับ หลังจากนั้นเราได้เดินทางต่อท่ามกลางบรรยากาศของวิถีชีวิตของคนที่นี่เพื่อไปยังสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามและสำคัญนั่นก็คือวัดทองหรือ Golden Temple นั่นเองครับ
วันนี้เราอยู่ที่ Golden Temple ค่ะ มาตามมาค่ะ
สำหรับวัดทองหรือ Golden Temple นะครับเป็นวัดในพระพุทธศาสนาซึ่งหลังคาทำด้วยแผ่นทองเป็นเส้นยาวลงมาจรดพื้น เมื่อได้ไปเยือนภายในจะเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสีทองอารามต้องบอกเลยว่างดงามมากๆครับนอกจากนี้ยังสร้างตามความเชื่อที่ว่าจะเป็นเส้นทางที่เดินทางไปสู่สวงสวรรค์อีกด้วยครับ หลังจากนั้นเรามาต่อกันที่เมืองปาทันครับเมืองมรดกโลกที่เป็นเมืองที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชในศตวรรษที่3ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะและหัตถศิลป์ที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งครับ เดินทะลุมานิดนึงนะครับก็จะพบกับพระราชวังหนุมานโทกาหรือจัตุรัสกาฐมาณฑุซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญและมีความสวยงามมากๆเพราะยังเป็นมรดกโลกอีกหนึ่งแหล่งอีกด้วยครับ ได้มีโอกาสไปชมหอพระสันตปูซึ่งเป็นอาคารแบบยุโรปสีขาวมีหอสูง9ชั้นใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมอันสำคัญในราชวงศ์อีกด้วยครับก่อนจะมาต่อกันที่วังเทพธิดากุมารีนะครับซึ่งมีความเชื่อกันว่ากุมารีสบตาใครคนนั้นจะโชคดีตลอดไปโดยเทพธิดากุมารีนะครับก็เป็นเทพแห่งความบริสุทธิ์ที่ถือกำเนิดในโลกมนุษย์นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ไปดินเนอร์กันที่โรงแรม Royal Sinki ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆพร้อมด้วยอาหารที่น่าทานและอร่อยมากๆเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นเช้าวันที่ 3 นะครับ เราได้เดินทางกันไปต่อที่สถูปสวยัมภูนาถหรือวัดลิง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เป็นมรดกโลกของคนที่นี่นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ครับสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้ามานะเทวะในปีพุทธศักราช 963 มีอายุกว่า 2,000 ปี องค์สถูปเป็นทรงโอคว่ำขนาดใหญ่ที่มีสีขาวนวลตา สำหรับผู้คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมาประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อและความศรัทธาของตน ส่วนนักท่องเที่ยวเมื่อได้มาเยือนนะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศวิถีชีวิตที่มีความสวยงามท่ามกลางบรรยากาศของศิลปะและสถาปัตยกรรมที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ครับ เหนือองค์สถูปขึ้นไปนะครับก็จะได้เจอกับแท่นบัลลังก์สี่เหลี่ยมทั้ง 4 ด้าน มีภาพเขียนสีรูปที่เขาเรียกกันว่าดวงตาแห่งปัญญา โดยสถูปแห่งนี้นะครับเป็นสถูปที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศเนปาลเลยครับ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีพุทธศักราช 2522 นั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ตุ๊กขา
ก็สมดังใจตั้งใจหวังเพราะว่าอยากไปเที่ยวประเทศเนปาลนานมากๆแล้ว ก็ได้มาสมใจแล้วก็ได้ไปตามสถานที่สำคัญต่างๆ มาเยอะแยะมากมาย วันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไป
อินเดียพุทธคยาค่ะ
ก็จะได้ไปทำบุญไหว้พระเนาะ
ค่ะ
ไปนั่งใต้ต้นโพ
ได้ค่ะ
ใช่
ตามพวกเราต่อไปในอินเดียค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ภายหลังปิดทริปที่เนปาลไปอย่างสวยงามเราก็ได้ไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเทศที่มีความสวยงามไม่แพ้กันนั่นคือประเทศอินเดียนั่นเองครับ หนึ่งสถานที่สำคัญที่ได้ไปชมในครั้งนี้สำหรับการไปอินเดียนะครับนั่นก็คือบ้านของนางสุชาดา สตรีผู้ถวายข้าวมัทุปรายาตแก่พระพุทธเจ้า ซึ่งมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากครับ
อินเดียมันเป็นแหล่งอารยธรรมและในพระสูตรเอ่ยในเรื่องเล่าเอ่ยพระราชามีมงกุฎทองมีเพชรมีนั่นมีนี่เมืองแต่ละเมืองเนี่ยโอ้ทรัพย์สมบัติเยอะ
ทรัพย์สมบัติมหาศาล
เยอะมหาศาล
และหนึ่งในจุดประสงค์สำคัญของการเดินทางในทริปนี้นะครับนอกจากสัมผัสกับความสวยงามของทั้งประเทศเนปาลและอินเดียแล้ว จุดประสงค์แรกของทั้งคุณหมอชลธิศและผู้ร่วมทริปในครั้งนี้ ก็คือการร่วมกันทำบุญนะฮะโดยได้มีการไปถวายผ้าป่าณวัดไทยพุทธคยาครับ สำหรับวัดไทยพุทธคยานะครับเป็นวัดไทยแห่งแรกณดินแดนพุทธภูมิ และถือเป็นวัดไทยแห่งแรกที่สร้างขึ้นในต่างประเทศ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปี 2500 ตามคำเชิญจากรัฐบาลอินเดียที่ต้องการให้ประเทศที่นับถือพุทธศาสนาได้ร่วมสืบต่อพระศาสนาในดินแดนแห่งนี้นั่นเองครับสำหรับใครที่รับชมคลิปกันมาจนถึงตอนนี้นะครับก็แน่นอนว่าตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ทุกท่านก็น่าจะได้สัมผัสกับความสวยงาม อิ่มตาอิ่มใจ และแน่นอนว่าน่าจะได้อิ่มบุญกันไปทั่วหน้าเลยเลยครับกับทริปนี้ที่เกิดขึ้น
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำไทยแวนถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะ
พี่ตุ๊กไป
ค่ะ
จะไปทำบุญคราวนี้เราไปพุทธคยาแต่ว่าเราจะไปแวะที่กาฐมาณฑุก่อน
อ่า
พี่ตุ๊กชวนใครไปบ้าง
คือกาฐมาณฑุเนี่ยเป็น my dream trip เลยนะ อยากไปมาตั้งนานแล้ว
อ๋อครับ
แต่ว่า ชวนเพื่อนแล้วไม่มีใครไปด้วย กลัวไปลำบากว่างั้นเถอะ ถ้าหมอไม่ชวนเนี่ย โอ้โห ความฝันพี่สลายเลย You fulfill my dream
อ๋อเป็นต้องเป็น หมอ ครับเนี่ยผมชวนถึงกล้าไป
ชวนกล้าไปเพราะไว้ใจธีรพรคลินิกมาตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้วและที่สำคัญที่สุดไว้ใจการบินไทยไง
ไม่ ผมเป็นนักบินนะครับก็ Commercial Pilot License
อืม
ผมดูทุกอย่างหมดแล้วจริงๆมันปลอดภัยแล้วเราไปลงจริงๆยืนอยู่ที่สนามบินอ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะครับปลอดภัยต่อไปนี้จะไปกาฐมาณฑุ
อืม ปลอดภัย
ต้องไปกับการบินไทย
การบินไทยประทับใจการบินไทยมากนะคะขากลับมานี่ได้นั่งเครื่องเนี่ยน้องแอร์สวยมาก แล้วก็บริการดีมากขอบคุณการบินไทยนะคะ
ขอบคุณธีรพรคลินิกนะคะ ขอบคุณคุณหมอชลธิศขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็ขอบคุณการบินไทยนะคะ อาหารอร่อย แล้วก็เสิร์ฟเครื่องดื่มที่จำเป็นต้องการ แล้วก็สะอาดอร่อย มีความเป็นกันเอง และมีความภูมิใจดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณการบินไทยมากเลยนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอชลธิศนะคะ แห่งธีรพรคลินิกนะคะ ที่นำพาเราไปร่วมบุญนะคะ
ขอบคุณนะคะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเราก็รักการบินไทยเท่าฟ้าเช่นกันค่ะ และที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบพระคุณคุณหมอชลธิศนะคะ จากธีรพรคลินิกนะคะ ที่นอกจากทำสวยให้พวกเราแล้วยังก่อการบุญนะคะ ก่อการดี พาพวกเรามาทำบุญที่นี่ แล้วพวกเราก็ขอน้อมนำบุญนี้มาฝากยังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ FC ทุกคนเช่นกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับทริปนี้ต้องขอขอบพระคุณการบินไทยที่ดูแลในเรื่องของการเดินทางตลอดทริปทำให้เรามีทั้งความสุขและสวัสดิภาพ ขอขอบพระคุณโรงพยาบาลธีรพรโรงพยาบาลศัลยกรรมและตกแต่งใบหน้าที่ทำให้เกิดทริปแห่งความสุขและความทรงจำครั้งนี้ขึ้นมาครับ